ใช่ไหม
รีโว่ครับวันพุธนี้
ใช่
เจอกับชลบุรี
ชลบุรีแล้วก็เนี่ยมาจับ FA
FA ที่ชนะชลบุรีเข้าไปอ่ะไปเจอบุรีรัมย์
ใช่มาเจอบุรีรัมย์ไง
คนจะดังเอาอะไรก็ฉุดไม่อยู่
โอ้ย
อุ้ย
อันนี้น่าจะหมายถึงอิชิแหละ
เนี่ย ไม่ใช่หรอก
นี่ก็ไม่ได้ไซโคนะครับไม่ได้ไซโคก็แค่เอา line up มาให้ดูว่าจะใช้ชุดนี้เล่น
อุ้ย
แล้วเดี๋ยวถ้าพุธนี้ถ้าผิดจากนี้สักตำแหน่งนี้ตีนักแข้งเลยนะ
เอาเลยเหรอ
ตบหัวเลย
โอ้
น้องที่เป็นกองหน้ากับมิดฟิลด์เนี่ยเด็กสองคนเนี้ยเป็นเด็ก
จ้ะ
academy ชลบุรีโดนไม่ต่ำกว่า5วัน2วันนี้พี่เตี้ยคงซ้อมเยอะจุดโทษ
เหรอ
เพราะอาจจะต้องไปเสมอท้ายเกมกับที่นครปฐม
เอาละ
อะไรอ่ะ
คำนวณแล้วแม่งวันที่30พอดีเลยวะ
อ๋อกูนี่หว่าใช่ไหม
กูนี่วะ
อ๋อเฮ้ยลืมถาม
พี่ดำ
บ้า
ไปเฮ้ยพี่ธงบอลถ้วยเจอ
พูดมาคำนวณแล้ว
อันนั้นมันไม่ได้ถ้วย
ชลบุรีเจอชลบุรี 2ใช่ไหม
อ่า ใช่
ครับ
จัดไปแล้ว1ใช่ไหม
ครับ
เหลือ
ชลบุรีกับบุรีรัมย์
รีโว่ครับใช่ไหม
รีโว่ครับวันพุธนี้
ใช่
เจอกับชลบุรี
ชลบุรีแล้วก็เนี่ยมาจับ FA
FA ที่ชนะชลบุรีเข้าไปอ่ะไปเจอบุรีรัมย์
ใช่มาเจอบุรีรัมย์ไง
คนจะดังเอาอะไรก็ฉุดไม่อยู่
โอ้ย
อุ้ย
อันนี้น่าจะหมายถึงอิชิแหละ
เนี่ย ไม่ใช่หรอก <laughs> เขาสิ
นี่ นี่นะอันนี้นี่วันนี้นะเผอิญคุยกับน้องพี่ธงคุยกับ น้องที่ทำรายการเนี่ย
อืม
อ่า
น้องไม่ต้องเอ่ยชื่อว่า
อืม
พี่ธงแล้วจะเอาอะไรไปสู้เขาอะไรบอกอ๋อเราก็บอกว่า
อ๋อก็คุยไปเลยบอกคุยกับโปรดิวเซอร์เบสเนี่ยบอกไปได้
แล้วแม่ เราก็บอกว่าแล้วเนี่ยก็บอกก็
เออคุยกับไอ้เบสนี่แหละบอกได้
ฟุตบอล มันมีรายการเยอะวันพุธเตะเสร็จนะพี่ต้องเดินทางระนองเตะ
อืม
วันเสาร์เตะต่อที่สองต่อก็
แต่ที่สอง
ใช่ใช่
เลยวันที่เจอกับพี่เตี้ยเนี่ยก็ไม่ได้ไซโคนะครับไม่ได้ไซโคก็แค่เอา line up มาให้ดูว่าจะใช้ชุดนี้เล่น
อุ้ย
แล้วเดี๋ยวถ้าพุธนี้ถ้าผิดจากนี้สักตำแหน่งนี้ตีนักแข้งเลยนะ
เอาเลยเหรอ
ตบหัวเลย
โอ้
ตบหัวเลย
เจมาจำหมดสักทีวะ
คือไม่กำลังจะ
เฮ้ยเดี๋ยว
กำลังจะบอกไปที่ว่า น้องที่เป็นกองหน้ากับมิดฟิลด์เนี่ยเด็กสองคนเนี้ยเป็นเด็ก
จ้ะ
academy ชลบุรี
เอาเหรอ
ใช่
ยืมมาเหรอ
อืม
ไม่ได้ยืมหรอกน้องมันประมาณว่าคัดไม่ติดอ่ะ
อ๋อเขาย้ายมา อ๋อโอเคมายกเลิก
<laughs> ออกมา
อ๋อโอเคเข้าใจครับ
สัญญา มา
แล้วก็ให้เกียรติน้องมัน ได้เจอทีมเก่า
เอาเว้ย
อย่างเนี้ยไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมหรอกแต่ว่า จะให้น้องก็ลง
วัดใจเลย
ก็เพราะว่าจะเอาเด็กๆไปสู้แต่ รับประกันได้ว่าเกมยังสนุกเหมือนเดิมนะครับ
อ่า
ก็จะจัดตัวแบบนี้แหละก็มันเหมือนกับเป็นจิตวิทยาให้พี่เตี้ยรู้แต่จริงไม่ใช่จิตวิทยานะไม่ได้ท
อืม
เออ
อ่ะ
เออ
ำแค่บอกว่าทีมนครปฐมให้โอกาสเด็กจะให้เด็กเล่นทั้งนั้น
ไม่ได้เขาไม่ได้จิตวิทยาแต่เขาบอก
อืม
ไม่ได้จิตวิทยา
นครปฐมให้โอกาสเด็กให้เด็กเล่นทั้งนั้นแต่
ให้โอกาสเด็กใช่เพราะว่า
อ่า
ชลบุรีอะดานิโลยูบยองซูนี่มาเต็มแน่นอนไม่ต้องห่วงดูแล้ว
ชุดใหญ่เลยชุดใหญ่เลยครับชุดใหญ่เลยชุดใหญ่เลยชุดใหญ่เลย
คือชลบุรีอย่างที่เจ๊ดำบอกแหละมันปฏิเสธไม่ได้เขาเพิ่งร่วงมาเป้าหมายหลักบอลถ้วยเขาเอาอยู่แล้ว
เขาต้องเอาแน่เขาต้องเอาแน่
ฉะนั้นเจอชุดนี้ก็ ไม่รู้แหละไม่ว่าใครจะบอกว่ามีธงโยนความกดดันให้ชลบุรีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายนี่
ก็เดี๋ยวรอดู
อันนี้คนไทยกันหมดเลยนะมีต่าง
ส่วนใหญ่
เออ
ชาติคนเดียว
ส่วนใหญ่เรื่องพวกเนี้ย
และอายุ 20 21แบ็กซ้ายนี่ไอตัวที่ยิงนาทีบาปไม่ลงไม่ให้ลง
อ๋อ
อ่าอ๋อ
อาจจะให้ลงครึ่งหลังแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยเด็กโรงเรียนกีฬานครปฐมแบ็กซ้ายอายุ10 ปลายๆ
อืมนี่ไงพี่ธงก็พูดเสมอเรื่องนี้มันเป็นคำตอบว่าที่เราชอบบอกกันว่ารายชื่อทีมช่องทีมชาติจะไปหลุดก่อนเห็นตัวแล้วคู่แข่งจะรู้ผมว่าสุดท้ายมันอยู่ที่วิธีการเนาะใครยืนตรงไหนไม่สำคัญเนี่ยก็ให้เห็นไปก่อนเล่นยังไงก็ว่าไปแต่ว่าเดี๋ยวพี่ธงก็จะใช้เดี๋ยวเอาประตูเล่นหน้านะ
อืม อืม
แล้วก็พวกกระปีกอะไรมาเล่นสลับหมดเลยใน11คนเนี้ย เอาไปดีกว่า
พ
ไปพอแล้วพอแล้ว
อแล้ว ขอบคุณมากนะฮะเบส
อันนี้ส่งไปแล้วส่งให้ชลบุรีนะส่งไปแล้ว
ไม่ต้องส่งเดี๋ยวเขาแคปได้เดี๋ยวพี่ไปโพสต์หน้าเฟซ
ใช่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 
แต่ว่าหนึ่งจุดที่น่าพูดถึงคือดานิโลนี่จุดโทษไม่เข้าอีกแล้วนะ พี่ธงเรื่องจุดโทษนี่ มันซ้อมแล้วมันหน้างานมันส่งผลเยอะไหมพี่ถ้าเกิดแบบการซ้อมไม่ถึงหรือยังไงหรือว่าดวง50ฝีมือ50
แต่ว่า น้อยไม่ค่อยได้ซ้อมหรอกไม่ค่อยได้ซ้อมหรอกจุดโทษไม่ค่อยได้ซ้อมไม่ค่อยได้ซ้อม
อ๋อ
อืม
ไม่ได้ซ้อม มันเป็น skill ส่วนตัวแล้วมันเป็นจังหวะมากกว่าไม่ได้ซ้อมหรอกไม่ได้ซ้อมไม่ค่อยได้ซ้อมสักเท่าไหร่
ครับ
จ้ะ
ในวันหนึ่งไอ้มาซ้อมจุดโทษนี่แทบจะไม่มีเลย
เนาะก็คงซ้อมเกมซ้อม
ไม่มีสัปดาห์หนึ่งแทบไม่ได้ซ้อมเลย
นอกจากว่าจะขยันไปซ้อมเพิ่มเองนี่อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นอกจากมีบอลถ้วยอ่ะ
อันนั้น
แต่ว่าวันสองวันนี้พี่เตี้ยคงซ้อมเยอะจุดโทษ
เหรอ
เพราะอาจจะต้องไปเสมอท้ายเกมกับที่นครปฐม
เอาละยังไม่เลิกโยงเข้าไป
อ่ะทีเนี้ยอ่ะเท่าที่พี่ธงดูเนี่ยไอ้ 4-0 ตรงเนี้ย ไม่เหมือนนัดที่เจอนครปฐมยังไงเพราะเราอยู่ในเกมนั้นด้วยที่นครปฐมชนะชลบุรีอ่ะ
โอ้โห ดำ บางครั้งอ่ะมันก็ต้องไม่ตอบบ้างเพราะตอบไปเดี๋ยวคนก็จะหมั่นไส้เอา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่ไม่ตอบดีกว่า
ตอบดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย
ถ้าพูดอย่างเงี้ยใช่ตอบเลย
ตอบดีกว่าตอบยังรู้สึกดีกว่า
ไม่เหมือนกันเพราะว่า ช่วงที่พี่เตี้ยเจอกับพี่เนี่ยเป็นช่วงของไม่มั่นใจ ผู้รักษาประตูเนี่ย เพิ่งลงเกมมันใช่มันมีเหตุอยู่แต่ตอนนี้พอเขามั่นใจเข้าล่องเข้าลอยเข้าลูกดูเด็กดลำปางไป4
ใช่มันมีเหตุอยู่มันมีเหตุอยู่ ตามนั้น อืมอืม
อืม
อืม
ถ้าความมั่นใจความพร้อมแบบนี้วันนั้นเจอกันต้องแบบนั้นโดนไม่ต่ำกว่า5อันนี้เรื่องจริงนะไม่
อันนี้ไม่
เรื่องจริง
ได้ถ่อมตัวนะอันนี้พี่ตรงพูดถึงภาพกว้างเลยนะ
ไม่ได้ถ่อมตัวครับ ใช่ ความพร้อมของพี่เตี้ยตอนนี้คือใครเจอก็เหนื่อย
อืม
มันไม่เหมือนกับตอนนั้น
โอเคแล้วล่าสุดเนี่ยเขาไม่ได้ส่งกาแมนลงด้วยนะ
ครับ ใช่มาลงครึ่งหลัง
มาแล้วมีอาการ
เขาบอกว่าจะเก็บไว้
เจ็บก็เลยเก็บไว้ก่อน
เจอนครปฐมใช่
อัดนครปฐมนะ
อืมใช่
ใช่
อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนี่ยนครปฐมชนะชลบุรี
ข้ามเถอะ
5-0 โอ้โหนครปฐมชนะบุรีรัมย์ 5-0 นี่คุณจ้างมาไหมเนี่ยคุณธงชัยคุณซากุระจังเนี่ย
แต่รู้ว่าน้องเป็น FC โค้ชธงแน่นอน
โอเคโอเค อยากเห็นดราก้อนของพี่ตุ๊กชนกับคอนถมของโค้ชธง
อย่าเลยอย่าเลยพี่ตุ๊ก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อย่าฆ่าน้องเลย
อ๋อโอเค
อ๋อโอเค นี่บอกโค้ชโย่งใส่หมวกฮาโลวีนคุมทีมยังครับน่าจะยังนะแกทำใจไม่ได้นะคราวที่แล้วแกบอกแกกูใส่ในรายการกูกลัว
ก็เอาจริงนะก่อนจะไปคุมทีมอะตอนแรกที่แกเล่าเรื่องผีของแกพี่ธงไม่น่าจะดูอยู่ป่ะเพราะแกใส่หมวกแกจะเล่าให้น่ากลัวผมไม่กลัวว่ะ
ก็โย่งก่อนจะคุมทีมอ่ะคุมน้ำหนักก่อนดีไหม
อุ้ย
เอาแล้ว
โอ้โห โดนแล้ว
เอาแล้ว เฮ้ยนี่เขาคืนนะเพราะทางนู้นเขาชอบบอกว่าไอ้ธงมึง
มันชอบเล่นน่ะ
แบกกระดานไปไหนมาไหนเนี่ย
เฮ้ยแต่เขา เล่นมีธงมาเยอะก็สมควรโดนบ้างแหละ
โดนบ้างโดนบ้างอะไรเขาซีกันให้เขาโดนกันได้ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเคโอเค
อืม
คราวหน้าถ้าพี่ไม่อยู่อย่าเชิญมัน
<laughs>
ไม่
คุณชีต้าบอกโค้ชธงมาท่าเรือไหมครับ ชัดๆตรงนี้เลย
ไม่ได้มีแผนจะไปเลยนะหมายถึงว่าไม่ได้ขับรถผ่านไปไม่เพราะอยู่นครปฐม
โอเค โอเคโอเค โค้ชธงมาโคราชทีครับ
โอ้จะต้องอ่านทุกคอมเมนต์เลยใช่ไหม <laughs> มันจะมันทุกทีมเลย
เอา ก็มันเกี่ยวกับคุณไงก็ผมอยาก
ไม่
อ๋อ
ให้คุณได้ฉายไง
ไอ้บางอันก็ไม่อ่าน
เอาตรงๆนะว่าก็
เออ
ที่พูดมาเนี่ยดูมันให้เกียรติพี่มากเกินไปด้วยทีมเขาสูงอ่ะ
อ่าโอเค อ่าโอเค
แต่ถ้าจะตอบว่าไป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 มันก็ใจง่ายไปก็ต้องเล่นตัวหน่อย
ก็ไม่ได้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  เล่นตัว โอ้ยเนาะ